ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ 2023 พร้อมระเบิดศึกอย่างยิ่งใหญ่ โปรสาวระดับโลกร่วมประชันวงสวิงคึกคัก คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกร ประธานคณะกรรมการ บริษัท Honda ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยพันธมิตร ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันกอล์ฟสตรี รายการ ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งปีนี้ได้เพิ่มจำนวนนักกอล์ฟรวมทั้งสิ้น 72 คน นำโดยนักกอล์ฟ 4 อันดับแรกของโลก ชิงรางวัลที่เพิ่มขึ้นเป็น 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษ เป็นรถยนต์ Honda Accord eHEV ให้ผู้ที่สามารถทำโฮลอินวันคนแรกที่หลุม 16 ได้ โดยการแข่งขันในปีนี้ได้กลับมาจัดแบบสนามเปิดอีกครั้ง และจะเริ่มดวลวงสวิงกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ณ สยามคันทรีคลับโอคอสพัทยา จังหวัดชลบุรี คาดว่าจะมีผู้ชมจากทั่วโลกและแฟนชาวไทยร่วมชมและให้กำลังใจนักกอล์ฟกันแบบติดขอบสนามกันอย่างคับคั่ง ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายได้อีกทางหนึ่งด้วย
สำหรับ ฮอนด้า แอลพีจีเอ ไทยแลนด์ ปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ 16 นะครับของทัวร์นาเมนต์ก็จัดได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความเก่าแก่มากทัวร์นาเมนต์หนึ่งของเอเชีย ปีนี้รูปแบบการแข่งขันก็กลับมาจัดแบบเต็มรูปแบบเหมือนปกตินะครับ เราก็จะมีนักกอล์ฟระดับโลกนะครับ 60 อันดับแรก เกือบจะทั้งหมดก็เข้ามาร่วมในรายการนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีนักกอล์ฟไทยนะฮะถึง 11 คนนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับที่ยืนอยู่ข้างผมตอนนี้ก็คือโปรจี้นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ 19 ปีนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้แฟนกอล์ฟชาวไทยทุกท่านมาร่วมให้กำลังใจนักกอล์ฟไทยนะครับในวันที่ 23 ถึง 26 นะครับที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาครับ
ก็จริงๆ Honda มันสนุกต้องบอกว่ามันสนุกทุกปีอยู่แล้ว มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้ทราบมาที่มันผ่านมาก็มีอะไร moment เกิดขึ้นเยอะค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าจะเป็นปีที่สนุกมากๆอีกปีหนึ่งของจีก็ว่าได้ เพราะว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็ขนาดจำกัดแฟนๆเงี้ยคนก็มาดูเยอะมาก แต่ว่าปีนี้ไม่จำกัดก็รอดูเหมือนกันว่าคนจะมาดูเยอะมากน้อยขนาดไหนค่ะ ก็ฝากให้มาเชียร์นักกอล์ฟไทยทุกคนมันสนุกทุกปีอยู่แล้วสำหรับ Honda LPGA ค่ะ มันมีอยู่แล้วค่ะกดดันอะ อันนี้อยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ใน Honda แต่บอกว่าทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปเลย ก็จะพยายามรักษาอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดีเรื่อย ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ปีนี้แต่ว่าก็พยายามพัฒนาตัวในทุก ๆ ด้านในทุก ๆ ปีอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆกอล์ฟนะคะทุกคนนะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณมากที่คอย support คอยเชียร์คอยสนับสนุน พวกเราทุกคนนักกอล์ฟไทยทุกคนนะคะ แล้วก็อยากฝากให้คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปนะคะ ในปีนี้ปีต่อๆไปแล้วก็ ช่วยเชียร์กันด้วยนักกอล์ฟไทยก็กำลังขึ้นมากันเยอะเลย แล้วจินเชื่อว่านักกอล์ฟไทยไม่ได้แพ้ชาติไหนในโลกก็ขอให้เป็นกำลังใจนะคะสนับสนุนพวกเราต่อไป พวกเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในทุกๆแมตช์การแข่งขันอยู่แล้วค่ะ